เออเดี๋ยวเออผมผมระบุไม่ได้นะมัน มันเยอะนะมัน
มีตำแหน่งผู้กำกับคนหนึ่งไหมครับที่บอกแล้วไม่ได้ช่วยแล้วไม่ได้ช่วยครับ
เออเดี๋ยวขอไม่เอ่ยแล้วกันนะเออเพราะว่ามันเป็นหลักฐานในสำนวนนะครับ
ท่านครับขอนิดเดียวครับ
อ้าวว่าเลย
ภาพภาพจากกล้องวงจรปิดหลังที่ล่าสุดที่ออกไปเนี่ยสอดคล้องกันไหมครับ หรือว่า
เออภาพภาพสอดคล้องกันครับสอดคล้องกันครับ
เราให้การของใครที่ขาดครับเป็นของ
พอนี้ตอบไม่ได้มัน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 ไม่ได้มันลงลึกสำนวนนะอ่าอันนี้ต้องกราบเรียนขออนุญาต อ่าอันนี้ตอบไม่ได้นะครับอ่ามันมันเป็นพยานฐานในสำนวน
ท่านครับรปภคนหนึ่งที่ควบคุมวันที่จะตรวจอาวุธปืนเนี่ยที่อยู่ตรงงานที่ถือถือปืนในกล้องวงจรปิดนะครับคนนี้เขาให้การว่าไงครับมีเกี่ยวข้องก็เลยอาวุธปืนออกมาครับ
คือ เอ่อคนนี้เดี๋ยวต้องเรียกมาสอบใหม่นะครับนะเดี๋ยวต้องเรียกมาสอบใหม่นะครับ
วันนี้สอบไปแล้วแจ้งข้อหาไปแล้วใช่ไหม
วันนี้แจ้งข้อหาเอ้ยวันนี้รายนี้แจ้งข้อหาไปแล้วอ่ารายนี้เรียกมาสอบแล้วแจ้งข้อหาไปแล้ว
ข้อต้องมีข้อสงสัยตรงไหนต้องสอบไหมครับท่านครับ
ไม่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 ผมพูดผิดรายรายนี้ไม่ต้องสอบแล้วรายนี้แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับรายนี้ก็จะไม่ให้ประกันตัวด้วยนะครับก็จะค้านการประกันตัวนะครับ
เขาอ้างว่าอื่นเขาเอาปืนมายืนในมาอยู่ในงานตอนการเกิดเหตุเนี่ยครับท่าน
อ่าเขาเขาพกปืนเดี๋ยวดึงตอบดิน
คนที่ทำหน้าที่เป็นรปภครับแล้วก็ปืนเนี่ยก็เป็นปืนที่ได้มาจากญาตินะครับที่ซื้อสวัสดิการมาเหมือนกันนะครับวันนี้ก็แจ้ง เดี๋ยวเขาแจ้งข้อหาดำเนินคดีในเรื่องของปืนปืนติดมือครับ
ในบ้านในกำนันนกเป็นคนให้พกปืนใช่ไหมครับ
น่าจะประมาณอย่างนั้นเพราะเขาเป็นรปภนะครับครับพอเสียงปืนดังขึ้นคนนี้ก็ชักปืนออกมาแล้วก็มายืนควบควบคุมพื้นที่ทางออกครับ
ส่วนเป็นการ cover กำนันนก
ใช่ครับใช่ครับ
คือมันก็เป็นการควบคุมสถานการณ์นะครับหลังจากทราบว่ามีการยิงแล้วนะครับก็ทำหน้าที่ปกป้องเจ้านายตัวเองนะครับนะ
เมื่อกี้ที่ท่านบอกว่า ปืนอะมีหลายกระบอกตำรวจก็มีฝั่งของพลเรือนก็มีเราทราบตำรวจของตำรวจก็มี
เอ่อขอไม่ระบุจำนวนได้ไหมแต่ว่าตำรวจมีเกือบทุกคนนะครับนะอ่านะเอาเอาไปว่ามีทุกคนมีเกือบทุกคนนะครับ
เพราะว่าท่านบอกว่าไม่มีไม่ตำรวจไม่ตำรวจ
จะกระแส
เราก็ตำรวจมีเกือบทุกคนนะครับนะ
กระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่มีการบอกว่ามีการพยักหน้าตบโต๊ะที่เป็นการส่งสัญญาณให้ลงมือ
อันนี้อันนี้ยังไม่เห็นเพราะต้องรอกล้องสองกล้องนี้
คิดว่าสองกล้องที่ยังไม่ได้เนี่ยจะเป็นภาพเหตุการณ์อะไรยังไงครับ
ยังยังตอบไม่ได้เดี๋ยวต้องรอกู้มาก่อนนะคือคืออย่างนี้ถ้าถ้ากู้มาได้สองกล้องนี้ก็จะเห็นภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันก็จะเหมือนในสิบสามกล้องนี้นะครับ
ท่านครับใน
นะ
แล้วคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่ไปที่โรงพยาบาลว่าไปส่งคนเจ็บไปคนไปส่งผู้เสียชีวิตนะคะตัวนี้มันจะมีหลักหลักฐานตัวนี้มันมันจะมา
งานทั้งหมด
สนับสนุนอะไรกับตัวเหตุการณ์ได้บ้างไหมคะ
เอาวันนี้เราเห็นแล้วว่ามีใครนำไปส่งโรงพยาบาลบ้างเราเห็นชัดเจนแล้วนะครับนะว่ามีใครที่ทำหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลนะครับนะจากเดิมบอกไว้หลายคนก็ก็ไม่ตรงข้อเท็จจริงก็ไม่เป็นไรส่วนนี้เราทราบแล้วนะครับก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริงนะครับนะครับผม
ท่านครับในในงานทั้งหมดมีห้าสิบเจ็ดคนหรือมากกว่านั้นครับ
วันนี้ต้องมีมากกว่านั้นนะครับวันนี้ที่พบแล้วเดี๋ยวต้องไปไล่เอามาสอบให้หมดเพราะว่ามีมากกว่านั้นนะครับ
มากกว่าห้าสิบเจ็ดคน
ที่บอกว่ามากกว่านั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่รัฐเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าเป็นแค่พลเรือน
เป็นพลเรือน อ่าเป็นพลเรือน
ที่บอกว่ามีผู้กำกับเบิ้มสารวัตรแบงค์ไปขึ้นรถพยาบาลมีข้อเท็จจริง
นะครับ อันนี้ขออนุญาตไม่ขอขออนุญาตยังไม่ตอบได้ไหมนะเพราะว่ามันลงมาในสำนวนนะครับลงมาในรายละเอียดของคดีนะครับ
ท่านคะถ้าเกิดว่าประเมินจากกรณี
ข้อมูลที่บอกว่ามีตำรวจยศใหญ่นะครับพาหญิงสาวคนนี้ออกจากที่เกิดเหตุได้แล้วก็พบกับทางข้อมูลส่วนนี้ยังไง
เอ่ออันนี้ก็อยู่ในสำนวนขออนุญาตไม่ตอบนะอ่าแต่ว่ามีก็มีในในกล้องวงจรปิดนะครับมีมีนะครับ
ท่านครับขออนุญาตสอบถามในเรื่องของ
ท่านคะถ้าเกิดว่าดู
หัวประมูลนะนอกจากเจ้าหน้าที่รัฐในจังหวัดแล้วยังอาจจะสอบไปถึงนักการเมืองในจังหวัดด้วยนะทั้งนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็นักการเมืองระดับชาตินะครับ
คือวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อประชุมคือตอนนี้ก็เริ่มสอบแล้วนะครับเพราะว่าในแต่ละหน่วยก็จะมีข้อมูลอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่าวันอังคารสิบโมงก็จะประชุมแบ่งมอบงานกันแต่ว่าทีมที่ลงมาจะมาจากส่วนกลางทั้งหมด นะครับเดี๋ยวก็จะเห็นว่าใครเอื้อประโยชน์นะครับเจ้าที่รัฐคนไหนเอื้อประโยชน์บ้างอะไรบ้างเดี๋ยวจะเห็นทั้งหมดนะครับนะเราเราจะสอบไปทั้งรู้ว่าการประมูลงานเนี่ยพันห้าร้อยกว่าโครงการเนี่ยที่เขาได้ไปเนี่ยถูกหรือไม่ถูกและมีเจ้าที่รัฐคนไหนเอื้อบ้างนะการทำ e-bidding เนี่ยมีเจ้าที่รัฐคนไหนที่ให้ไปที่ให้ข้อมูลแล้วที่ส่งข้อมูลบ้างนะเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับครับ
พอเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนรับทราบได้ไหมครับว่าคนที่ช่วยเหลือของสารวัตรมีกี่คนและช่วยยังไงบ้างและเข้าทางไหนบ้าง
ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวให้เรา เดี๋ยวให้อีกสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวให้ให้ผมให้มีการสอบสวนดำเนินคดีอะไรต่างๆครบแล้วก็จะจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ
ในกล้องวงจรปิดมันมีเสียงหรือได้ยินเสียงไหมคะ
เสียงได้ยินได้ยินครับได้ยิน อ่าชัดเจนครับชัดเจนนะครับ
ท่านคะมีกระแสออกมาว่าภาพจากวงจรปิดที่นำมาส่งในวันนี้ค่ะมีการตัดต่อไม่ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเท็จแค่ไหน
อ๋อภาพครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับภาพไม่มีการตัดต่อเพราะว่าผมเป็นคนกำกับเองกับท่านผู้จัดการนะครับนะเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ผมกำกับตั้งแต่แรกแล้วนะครับนะเพราะการการต้องคือผมต้องเรียนอย่างนี้ การถอดเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ผมต้องระวังและต้องต้องต้อง ต้องควบคุมใกล้ชิดนะครับเพื่อไม่ให้มีการไปทำอะไรที่นอกเหนือจากจากนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเป็นที่ต้องสงสัยวันนี้เรากู้มาได้สิบห้ากล้องก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วนะครับเดี๋ยวจะเรากำลังทำอยู่จะใช้เวลามาอีกประมาณสักเก้าชั่วโมงนะครับนะครับผม
ประชาชนมีความคาดหวังอยากจะเห็นภาพงานในวันนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ ที่จะนำเสนอในบางส่วนได้บ้าง
นะ คือคืออย่างนี้เอ่อผมต้องเรียนอย่างนี้คือเอ่อใจอยากจะให้ดูนะแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นพยานฐานในในสำนวนมันเปิดไม่ได้นะครับนะถ้าเปิดก็มันมันก็เสียหายต่อรูปคดีนะครับ
ท่านคะจากภาพวงจรปิดกับสำนวนที่เราสืบสวนสอบสวนมานะคะ พอวันนี้ท่านออกมาเผยได้หรือยังว่า คดีนี้อาจจะทำให้ตำรวจต้องออกจากราชการไปทันทีได้
คือวันนี้ตำรวจ ออกจากราชการหรือไม่ออกเนี่ยหนึ่งก็ดูที่พยานหลักฐานนะครับนะก็ดำเนินคดีไปอย่างตรงไปตรงมาวันนี้ท่านผบตรผมเองก็ ให้แนวทางน้องๆพี่ๆน้องแล้วว่าวันนี้ การดำเนินคดีเนี่ยก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา ทุกข้อกล่าวหานะครับโดยบนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับนะแต่ว่ายังไงก็ต้องมีการแจ้งมากกว่านี้แน่นอนนะส่วนจะ เมื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเรื่องการดำเนินการทางวินัยก็ต้องตามมานะครับวันนี้ก็ต้องเรียกว่า ก็เป็นบทเรียนให้เห็นเป็นสิ่งที่ต้องให้เห็นนะครับว่า เมื่อ ตำรวจเนี่ยไปยืนอยู่ข้างผู้กระทำความผิดนะครับไปเป็นกิ่งก้านสาขาไปเป็นไม้ค้ำยันให้กับ ผู้ที่ทำตัวเป็นนักเลงนะครับเป็นทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับนะก็ต้อง ก็ต้องถูกลงโทษถูกดำเนินคดีอาญานะครับนะบางคนอาจจะต้องสูญเสียอนาคตนะผมต้องบอกงี้บางคนอาจจะต้องสูญเสียอนาคตนะครับ
ย้อนเรื่องอาวุธปืนนะคะที่บอกว่ามีเยอะสามพร้อมกันที่มีลักษณะคุ้มกันเดินรอบๆงานแบบนี้นะคะ
มีมีครับ
หลายคนมากกว่ารปภที่เรามา
อ่าก็ก็ก็มีลูกน้องเขานะครับก็มีลูกน้องเขานะครับ
มีลักษณะเดินคุ้มกันรอบๆ
ท่านครับกล้องวงจรปิดที่บอกว่าได้ยินเสียงเนี่ยครับพอจะบอกได้ไหมครับว่า สาเหตุที่เขาสั่งให้ยิงเนี่ยเพราะอะไรครับผม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อก็สาเหตุก็ที่ทราบอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าสาเหตุมากกว่านั้นเดี๋ยวต้องดูจากจากในสองกล้องนี้นะครับ
เสียงในกล้องวงจรปิดพอจะอนุมานได้ไหมว่าเขาเมาครับ
ว่าคือคือวันนี้ยังไม่เห็นในจุดจุดนั้น เพราะจุดนั้นจะอยู่ในสองกล้องนี้นะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเราขอกู้สองกล้องนี้มาก่อนนะถ้ากู้มาได้แล้วแล้วผมก็จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับนะอ่า
หน้านี้มีการดำเนินคดีกับตำรวจไปแล้วหลายนายจะมีเพิ่มอีกไหมครับ
ก็เดี๋ยววันนี้คืนนี้ประชุมสรุปนะครับอ่ายังไงคือผมต้องเรียกว่ามีเพิ่มแน่นะแต่จะมีเพิ่มเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ
ตำรวจนะครับ
ครับใช่ครับใช่ครับมีเพิ่มแน่นอนนะแต่จะมีเพิ่มมีทั้งตำรวจและพลเรือนนะครับแต่จะเพิ่มเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวขอประชุมคืนนี้นะครับนะครับ
ครับที่ เข้าไปจอดในบริษัทของ การทำงาน
อืม
วงจรปิดจับภาพได้แล้วว่าใครเป็นคนขับรถเข้าไป
เอาเราเห็นหมดแล้ว
เป็นตำรวจ
ในตอบไม่แค่นี้นะแต่อันนี้ต้องขออนุญาตได้เห็นหมดแล้วนะครับนะอ่าครับ
นอกนอกจากพลเรือนที่ไปคุ้มกันกำนันนกมีตำรวจไปคุ้มกันกำนันนกด้วย
คือก็มีตำรวจส่วนหนึ่งนะครับอ่านางที่ไปทำหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้อำนวยความสะดวกให้คุ้มกันให้นะครับนะครับผม อันนี้เอ่อเมื่อกี้ดูเร็วๆก็จำไม่ได้นะครับนะเออนะอันนี้นี่ขอขอไม่ตอบนะครับนะ
ท่านครับมีตำรวจยศตำแหน่ง
นะ อันนี้รู้แล้วแต่แต่แต่ไม่อยากไปไปบอกตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวพอสอบไปเรื่อยก็จะเห็นเองนะครับผม
ท่านครับมีตำแหน่งยศรองสารวัตรปราบปรามในนครปฐมมีคนขับรถปิกอัพสีดำตัดหน้าที่กำนันนกออกไปคนนั้นถูกแจ้งข้อหาไปยังครับ
เอ๊ะแจ้งยังมีไหม ยังยังยังครับยัง
จะมีใช่ไหมฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังตรวจสอบนิดหนึ่งนะแต่แต่เราเห็นจากกล้องวงจรปิดไปหมดแล้วแหละว่ามีใครทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ
ปิกอัพสีดำที่เขาตัดหน้าไป
เอ่ออย่างนี้เราเราเห็นแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอ่อขอหารือนิดหนึ่งนะว่าจะสอบใครบ้างแจ้งข้อหาใครบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นนะครับนะเมื่อเมื่อเราอย่างนี้นะครับผมเรียนสื่อเมื่อเราเปิดกล้องแล้วเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะครับว่าใครจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมบ้างนะครับเดี๋ยวเมื่อผมสรุปร่วมกับหัวหน้าพนักงานสอบสวนร่วมกับกองปราบปรามแล้วเนี่ยก็จะเล่าให้สื่อมวลชนฟังนะครับนะแต่จะครับเอาเลยครับ